กับกรรมการเพิ่งขานแต้มเสร็จนักกีฬาเสิร์ฟไปแล้วครับเปิดหนึ่ง เอายกหัว เอามงไว้เอาเปิดหัวติดมงหัวขึ้นมาปักเข้าให้เอายังอยู่ ยกขึ้นมาใหม่เอาอีกรอบหนึ่งว่าไงเอ่ย นี่เอายังทันกันนะครับโอ้โหเอาแล้วครับยกหัวเข้ามาใหม่ สี่ต่อหกเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอาเข้าไปปักเข้าให้เรียบร้อย เอายกขึ้นไปแล้ว นี่นะครับถ้าทางพม่าถ้าเล่นกันเองนะครับ ต้องเวอร์นะครับจะยกไปใกล้ใกล้เน็ตใกล้ตะข่ายนี่โดนสวนทันที เจ็ดต่อหกนะครับเอาเปิดหัวเอา เอายังได้อยู่โอ้โหเอาแล้ว อ้าว เอาแล้วครับไผ่สิงโตนะครับหนีห่างไปเป็นแปดต่อหกแล้วครับ อันนี้มัน เอาเปิดหนึ่งเอายกสองเข้าไปปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยว เอาว่าแล้วเกี่ยวแล้วเวอร์มาโดนทำโทษทันทีนะครับ เอาเปิดเข่าเอายกขึ้นไป เอา เอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแตกเข้าไป เอาโอ้โหเตะไม่ได้นะครับเพื่อนล้มอยู่ต่อหน้านะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอาโมงไปเรียบร้อย แต้มยังหนีกันไม่ขาดนะครับเก้าต่อแปดนะครับไผ่สิงโตนำอยู่แต้มเดียว เอาแล้วครับ เอายกเข้ามาเอาโมงมาเอาเปิดหัวได้อยู่ เอาแล้ว โอ้โหยังทันนะครับทางไผ่สิงโตของเตยโมงมาเอายังทันอยู่เอาของเตยโมงไปเปิดหนึ่ง เอาโอ้โหของเตยกักกันเองนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวเอายกเอาแล้วไปสิงโตมงโอ้ยมงไม่ข้าม แปดต่อเก้า เอาเสิร์ฟมา เก้าต่อเก้า เอาเอายังทันอยู่เอามงไปก่อนเปิดหัวเอายกหัวปักเข้าให้เรียบร้อยเอาแล้วคลองเตยหนีไปเป็นเก้าเป็นสิบต่อเก้าแล้วครับ เอาเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟออก เอาเปิดหนึ่งเอายกสองปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวเอายกหัว ตามไปกระทืบเอาโดนเขาเอาโอ้ยเอาแล้วครับแต้มเท่ากันนะครับ สิบต่อสิบโอ้โหสนุกแล้วครับ อยู่ที่ใครจะเบียดเข้าก่อน กันนะครับ เอาเปิดหัว เอายกหัวตามมากระทืบเอา เอาโอ้โหเอาแล้ว ไผ่สิงโต นำแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบ เอาครับเม็ดเดียวเต็มนะครับแต้มเกมสิบสองปักเข้าให้ เอาเปิดหนึ่งเอายกสอง เอา แต้มเดียวเกมนะครับไปสิงโตจะปิดเกมได้หรือไม่เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกสองปักเข้าให้เอามงกลับสวน เอาแล้ว โอ้โหยังไม่เกมนะครับยังล็อกลอยดู เอาแล้วครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟดีมีโอกาสตีเสมอ สิบต่อสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกสองยกปักเข้าไปโอ้ยนะครับ เอาละครับดูไผ่สิงโตนะครับว่าจะปิดเกมได้หรือไม่ สิบเอ็ดต่อสิบเอาเสิร์ฟไป เอาลูกลงโอ้โหนะครับ เช็คลายเส้นพลาดนะครับปล่อยให้ลูกลง จบเกมนะครับ